ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ กะได้มาผสมงัวนะครับ แม่ชาโลเล่นะครับ ให้กับลุงสนนะครับ เพิ่นอยู่บ้านจานนะครับ แม่งัวตัวนี้นะครับ มันกะสิดื้อๆ จักหน่อยนะครับ บ่ยอมเข้าซองนะครับ ถ้าปกติที่ไปก็คือประมาณใช้เชือกรัดเอาอิหยังก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย เพิ่นสิบ่คุ้นนะครับ เพิ่นสิดื้อจักหน่อยก็ต้องได้ใช้เชือกใช้หยังดึงนะครับ เพราะว่ามารอบก่อนนะครับ ลูกตัวก่อนน่ะ หล่นซองแตกนะครับ โดด <laughs> อันนั้นซองก็เลยพากันจับไว้แบบรัดกุมจักหน่อยนะครับ เนี่ย พ่อก็ใช้เชือกนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เชือกขาวคล้องคอไว้พร้อมนะครับ วิธีการนะครับ เฮาก็บ่ให้หัวเพิ่นขึ้นสูงนะครับ ถ้าหัวเพิ่นขึ้นสูงแล้วนะครับ ตรงซองหนีบเนี่ยเพิ่นสิโดดได้นะครับ ก็เลยกดหัวเพิ่นให้ต่ำๆ นะครับ แล้วใส่เชือกตัวหนึ่งนะครับ รัดทางก้นไว้นะครับ อีกเชือกที่มัดเขาเพิ่นก็ดึงมาไกลๆ นะครับ นี่ป้าเพิ่นดึงนำนะครับ เนี่ยครับ พอจับอีหยังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จับอีหยังไว้เรียบร้อยแล้วก็ให้มันอยู่ประมาณระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็สิมาเฮ็ดน้ำเชื้อนะครับ ครับ นี่ก็เตรียมน้ำเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มื้อนี้เพิ่นใส่ตัวบีฟมาสเตอร์นะครับ เป็นของพ่อพันธุ์ของบุญน้อมฟาร์มนะครับ เจ้าไทเกอร์นะครับ บีฟมาสเตอร์ ที่รหัส P นะครับ P49 นะครับ ที่เป็นบีฟมาสเตอร์ที่ออกมาจากพรชัยฟาร์มราชบุรีนะครับ ครับ ลุงมันก็ต้องจับแน่นๆ ดีๆ จักหน่อยนะครับ ตัวงัวตัวนี้นะครับ มดลูกกะสอดยากจักหน่อยนะครับ ก็มีคดๆ บ้างเล็กน้อยนะครับ ใช้เวลาจักหน่อยนะครับ แต่ถ้าปกตินะครับ เพิ่นสิโดดดิ้นกว่านี้นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ถืกล็อกถืกหยังแล้ว ถ้าเฮาเอาหัวขึ้นข้างบนนี่สิโดดกว่านี้นะครับ รอบก่อนนะทะลุซองเลยนะครับ พากันได้แก้ออกนะครับ แข้งขาเพิ่นเตะออกมาทางข้างนี่อันตรายนะครับ วันนี้ก็ฮู้จักแล้วว่าเพิ่นดิ้น ก็เลยเปลี่ยนวิธีการใหม่นะครับ ตอนขั้นตอนนะครับ เฮาก็ล้วงแล้วก็ล้วงไอ้ตัวขี้มันออกมาก่อนนะครับ ล้วงตัวขี้มันออกมาก่อน แล้วก็ค่อยสอดปืนไปนะครับ ตัวนี้ก็สิล้วงยากจักหน่อยนะครับ ตัวไอ้ลูกก่อนนะครับ ผสมเทื่อเดียวติดนะครับ อันนี้เป็นเทื่อที่สองแล้วนะครับ ก็เลยขยายระยะเวลามาอีกนะครับ เพิ่นบอกว่ามันเป็นสัดตั้งแต่ไอ้ตอนเช้าวันก่อนนะครับ รอบก่อนน่ะผสมเช้าอีกมื้อหนึ่งก็ยังเป็นสัดอยู่นะครับ ก็เลยย้ายมาเป็นตอนแลงของมื้อที่สองนะครับ ครับ พอสอดปืนผ่านเพิ่นก็ดิ้นจักหน่อยนะครับ ครับ หลังจากผสมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็สิได้มาเตรียมเขียนใบเขียนหยังให้เพิ่นนะครับ ก็เขียนละบอกรายละเอียดนะครับ ว่าผสมมื้อนี้ก็กำหนดการคลอดก็สิประมาณ 9 เดือนนะครับ ก็เดือนลบ 3 วันบวก 10 นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เขียนใบหยังให้เพิ่น เพิ่นก็เอาน้ำไปรด ไปอาบให้เพิ่น อาบให้งัวนะครับ แล้วก็เตรียมตัวปล่อยออกจากซองนะครับ แต่ขั้นตอนปล่อยก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าสิปล่อยเยอะเลยบ่ได้ เพราะมันสิโดดนะครับ ก็ค่อยๆปล่อยออกมานะครับ ครับ หลังจากที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็ปล่อยงัวออกจากซองนะครับ ปล่อยงัวออกจากซองเสร็จแล้วนะครับ พ่อก็เป็นผู้แกะซองออกจากต้นไม้นะครับ แล้วก็เก็บซองขึ้นรถนะครับ พร้อมที่ให้บริการผสมตัวต่อไปนะครับ ของลูกค้าคนถัดไปนะครับ